สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กเอากระบะนะครับ4ประตูโปรคุ้มๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะเป็น DBL Sport 6AT นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลยนะครับ ราคานะครับจัดจำหน่ายณปัจจุบันอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ แต่นะครับเดี๋ยวก่อนคันนี้นะครับเป็นยูโร 4นะครับ ตัวนี้นะ ได้ส่วนลดจุกๆนะณตอนนี้นะ 130,000 บาทนะครับ สามารถนะเอามาใช้ในการออกรถก็ได้ หรือว่าเอามาเป็น ชุดแต่งหล่อๆรอบคันก็ได้ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ย 0%เราก็มีให้นะครับอ่ะอย่างที่แจ้งเลย ตัวนี้เหลือคันเดียวแล้วก็สีเดียวนะกับสีบรอนซ์ตัวนี้นะ ลูกค้าอยากได้นะครับ สีบรอนซ์นะต้องรีบเลยนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ คันเดียวแล้ว ในส่วนของ DBL Sport 6 AT คันนี้นะครับ กระจังหน้านะก็จะมีโลโก้ FORD หรือ Ford ของเรานั่นเองนะครับ ตัวกระจังนะจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัดสีกับสีดำหล่อๆนะครับ ตัวนี้สามารถระบายความร้อนจากตัวของเครื่องได้จริงนะครับ ไฟหน้าสิ่งที่ได้มานะครับก็คือ multi reflector แบบ LED ไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ไม่พอเท่านั้นไฟตัดหมอก ก็เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ จะคล้ายๆกับรุ่น Wildtrak นั่นเอง ตัวกันชนหน้าหรือ ตัว สปอร์ต ตัวกันชนหน้านะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ สีเทากาไฟตัดกับสีโครเมียมนะครับ ห่วงลากจูงมีให้ถึง 2 ห่วงเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ ช่วงล่างของรุ่นนี้นะ ก็จะมีปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะมาพร้อมกับเบรกกันโคลงนะครับ คันนี้น่าจะดิสเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับ แต่ว่าความพิเศษของเขาคือได้โช้คอัพ 2.0 monotube มาแล้วด้วยนะครับ แล้วแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ 18 นะ สี two-tone นะครับ สีโครเมียมตัดสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียเลยนะครับ แก้มข้างนะครับตัวนี้สามารถระบายความร้อนจากตัวเครื่องได้จริงนะครับ อย่างที่แจ้งลูกค้าว่ามันคือตัวยูโร 4นะครับ ใครหาอยู่นะ จะมีนะครับตัวอะคริลิก หรือตัวหนังสือคำว่าเทอร์โบอยู่นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นแบบออโต้นะครับในส่วนของกระจกมองข้าง ตัวหูกระจกนะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัดกับตัวไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับพับเลนไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับที่เราแถมนะ 40 60 80 นั่นเองนะครับ ตัวระบบ Smart Keyless ตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเพียงแค่ลูกค้านะพกกุญแจไว้กับตัวสามารถสอดมือเพื่อปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ที่เหยียบได้แค่ตัวรถนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยจะเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้นะ ฝาถังน้ำมันนะครับจะเป็นแบบ pop-up นะครับจุได้ถึง 80 ลิตรเลยนะครับ ช่วงล่างจุดเด่นของ Ford เราเลยนะ โช้คนะครับจะแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนแล้วก็ขับขี่เข้าโค้งให้มันนุ่มนวลมากขึ้น แหนบแผ่นบาง4เส้นรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะครับที่เหยียบด้านข้างตัวรถมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยนะครับส่วนขอบกระบะกันรอยนะครับท้ายกระบะก็จะมีให้ทั้ง3ด้านเลยมีนะครับช่องนะครับไว้แกะหรือเปิดนะครับเพื่อติดตั้งในส่วนของ sport bar หรือ roll bar ด้วยนะครับอันนี้ก็ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับไม่ต้องไปเจาะตัวรถให้มันเกิดความเสียหายหรือว่าเป็นสนิมนะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ two-tone นะไฟ LED ผสมไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองไฟเบรกดวงที่3นะครับจะอยู่ตรงมือเปิดโลโก้ฟอร์ดนะจะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วด้วยนะ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในมีเส้นกะระยะให้นะครับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับปั๊มเรนเจอร์มาให้กันชนท้ายสี two-tone นะสีเทากาไฟตัดกับสีดำนะครับหล่อๆแบบนี้ไฟส่องป้ายทะเบียนยางอะไหล่ด้านล่างนะครับก็มีให้ด้วยจุดเด่นของรุ่นนี้ฝาท้าย Easy Lift หรือฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับก็ได้มาแล้วนะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับเห็นไหมมือเดียวอยู่เลย ของเดิมเนี่ยที่ออกมาจากโรงงานของเรานะครับเราก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัว liner แท้ของทาง Ford ให้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง รุ่นนี้นะจะได้แอร์แบ็กนะครับมาถึง6ลูกเลยนะครับ เบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีขาวหรือสีเทานะจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับหรือโมเดล 2025 นะจะตีโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับที่ตัวหลังเบาะด้วยนะครับ คอนโซลหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดสี เทากาไฟหล่อๆแบบนี้เลยนะครับจอกลางขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A หน้าจอทัชสกรีนสีสันสวยงามนะครับรองรับนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะตัวนี้นะสตาร์ทรถผ่านมือถือได้สั่งการผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto มี Type C USB ให้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยมี Wireless Charger ให้แล้วด้วยนะครับปรับโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดเลยนะอย่างที่แจ้งลูกค้าไปนะครับตัวโมเดลนี้จะยังไม่มี Auto Start Stop นั่นเองหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดนะครับเล่นเกียร์ธรรมดาได้พวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยมี cruise control มาให้แล้วด้วยนะครับฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบดิจิตอลนะครับ ปุ่ม push start มีให้ไฟหน้าออโต้ด้านบนก็ขาดไม่ได้เลยกระจกนะครับตัดลดแสงจากรถคันหลังพร้อมกับที่เสียบ USB นะครับหรือต่อกล้องหน้าได้ด้วยนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้นะครับไฟส่องห้องโดยสารนะครับสว่างชัดเจนมากๆนะเรียกว่าใครนะครับอยากได้นะครับ DBL Sport ส่วนลดจุกๆนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้นะครับสีบรอนซ์คันนี้ลูกค้านิยมเราไปแต่งนะติดสติ๊กเกอร์เลยนะบอกเลยหล่อมากไม่ว่าจะการมีการเปลี่ยนชุดแต่งนะช่วงนี้ชุดแต่งมาแรงนะ วิกเตอร์แรปเตอร์จัดให้ได้หมดครับจะใครจะใส่แม็ก 20 แม็ก 18 เราจัดให้นะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับก็ฝาก DBL Sport 6AT คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะจะพาไปชมรถนะครับรุ่นไหนส่วนลดนะครับจุกๆคันไหนนะติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ